ทำอะไรอ่ะ
นี่ลูกแกะ
ได้ยินเสียงน้องแมว
หืมโอ้โหดูเห็นไหมนั่น
อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยน้องแมวก็น่ารัก
เลี้ยงอะไรอยู่
ไป เลี้ยงลูก
เลี้ยงสัตว์ประหลาด
เลี้ยงลูก ตัวผู้หรือตัวเมียผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
นกเขา
นกเขา ลูกชื่อนกเขาเนี่ย
นู่นแม่บ้านกำลังทำอะไรไม่รู้
ไหนแม่บ้าน
แม่บ้านข้างใน
คนไหนว่าแม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้านชื่ออะไร
ชื่อว่าคุณถี
คุณถีเป็นแม่บ้านใช่ไหม
ใช่
คุณแม่บ้านเอาลูกมาแล้วนะ ลูกใหญ่มาแล้ว แม่บ้านเอาลูกตัวใหญ่มาแล้ว อุ้มลูกไปเป็นอีก โอ้ยอย่าพูดขาเดียวดิมัน
เศรษฐีก็อุ้มแบบเมื่อตัวนะ
อุ้มมันทั้งตัวน่ะ ให้อุ้ม
แม่บ้านผีกำลังทำอะไรไม่รู้ กำลังอุ้มลูกอยู่ ผีลูกอะ แม่บ้านผีกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ
ทีล้างมือลูก ล้างมือ
กินน้ำ
อะไรไปกินอะไรมากินน้ำตลอดเลยเนี่ย
กินน้ำ
เอ้ยเฮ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 ้ยมึงเอาของกูไปไหน